สวัสดีค่ะ พบกับช่องข่าวงานทั่วไทย ในคลิปนี้แอดมีงานของบริษัท ANB มาอัปเดตให้ชมกันค่ะ บริษัทรับตรง รายได้เฉลี่ย 13,000 บาทถึง 15,000 บาทต่อเดือน โดยบริษัท ANB ลาบอราตอรี่อำนวยเภสัชจำกัด เป็นผู้ผลิตยาและเวชภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ภายใต้มาตรฐาน GM ต้องการรับสมัครพนักงานฝ่ายผลิตจำนวนมาก โดยบริษัทตั้งอยู่เลขที่ 557 ถนนรามอินทรา แขวงคันนายาว เขตคันนายาว จังหวัดกรุงเทพมหานคร โดยบริษัทอยู่แถวแฟชั่นไอแลนด์ ติดโรงพยาบาลอินทรารัตน์ กม. 9 ค่ะ บริษัทเปิดรับฝ่ายผลิต เพศชายหรือหญิงที่มีอายุ 18-35 ปี วุฒิม.3 ขึ้นไป มีรอยสักนอกร่มผ้าได้นิดหน่อยนะคะ รายได้และสวัสดิการมีดังนี้ค่ะ ค่าแรง 350 บาทต่อวัน ค่ากะดึก 37 บาทต่อวัน ค่า OT 196 บาทต่อวัน ทำ OT 3 ชั่วโมงต่อวันนะคะ ค่าอาหารช่วง OT 12 บาทต่อวัน ทำงานวันจันทร์ถึงเสาร์ มี 2 กะ กะเช้า 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา กะดึก 20 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกานะคะ ปรับบรรจุ 119 วัน เบี้ยขยัน 300 ถึง 500 บาทต่อเดือน มีรถรับส่ง มีโบนัสประจำปี มีปรับเงินเดือนประจำปี ประกันสังคม มีประกันกลุ่ม ตรวจสุขภาพประจำปี มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ลาพักร้อนประจำปี มีชุดยูนิฟอร์มแจกฟรีค่ะ มีรถรับส่งสายเคหะร่มเกล้า มีนบุรี สายเกษตร มี OT ทุกวันนะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 02 510 0221 ต่อ 254 083 988 6591 083 479 0616 ติดต่อคุณเยลและคุณนัทนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับข่าวสารงานดีๆ ที่แอดจะนำมาเสนอในโอกาสต่อไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ